กับสวัสดีครับ กับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับ ตอนนี้เวลานะครับ 5 โมงกว่าๆนะครับ อากาศยังร้อนอบอ้าวอยู่นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องนะครับ อากาศยังร้อนอยู่ เอาครับ มาในคลิปนี้ขอบอก FC ว่าเป็นคลิปที่แปลก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แอดวิไลจะนำเสนอครับตัวเลขแนวทางครับ ก็คือแอดวิไลจะพา FC คุณพ่อคุณแม่ข้ามแม่น้ำโขงไปเที่ยวนครเวียงจันทน์นะครับ ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปแรกของแนวทางลาวพัฒนา ครับ งวดประจำวันที่ 6 กันยายน 2567 ก็คือมื้ออื่นนี้นะครับ มื้อนี้ช่วงแลงๆ วันที่ 5 นะครับ FC ที่ชอบนะครับแนวทางลาวพัฒนาครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของแอดวิไลเลยนะครับ จะนำเสนอลาวพัฒนานะครับ พาพี่น้องไปเอาเงินกีบเมืองลาวนะครับ ไปเอาเงินกีบเมืองลาวมาแลกเอาเงินไทย เอาเงินไทยมาแลกเอาเงินลาวครับ มื้อนี้ได้มาจากคุณพ่อกล้วยนะครับ ส่งแนวทางลาวพัฒนามาให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกัน เอาครับ เรื่องของลาวพัฒนานะครับ แอดวิไลก็ติดตามตามช่องต่างๆ อยู่นะครับ ก็ถือว่านะครับ แอดวิไลก็เบิ่งแนวทางอยู่นะครับ ถ้า FC ให้การตอบรับดีนะครับ สำหรับลาวพัฒนา แอดวิไลก็จะมานำเสนอ เพราะว่าแอดวิไลนะครับ มีหลายสำนักนะครับที่จะส่งให้ลาวพัฒนานะครับ ถ้า FC คุณพ่อคุณแม่ให้การต้อนรับดี แอดวิไลก็จะนำมาฝากมาต้อนกัน ครับ มื้ออื่น 6 กันยายนครับ ลาวพัฒนานะครับ จะประกาศผลนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ แอดวิไลจะพาข้ามสะพานไทยลาวนะครับ ข้ามไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 6 กันยายนครับ 2567 ลาวพัฒนาของพ่อกล้วยนะครับ มื้ออื่นรู้ผลแน่นอน แนวทางจะน่าติดตามกันส่ำใด เอา คุณพ่อคุณแม่มักชอบฝากแชร์ไปเด้อครับ ลาวพัฒนา 6 กันยายน 2567 แอดวิไลจะพาไปเบิ่งไปชมกัน ถือว่าเป็นคลิปแรกครับ ฝากแชร์ออกไปนะครับ ฝากแชร์ออกไป ถ้าคุณพ่อคุณแม่ให้การต้อนรับดี คือแอดวิไลเว้าตั้งแต่ข้างต้นนะครับ จะนำมาเสนอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ครับเขามาเบิ่งน้ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับแคปหน้าจอกันคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะเขียนตัวเลขให้เบิ่งนะครับ ลาวพัฒนาพ่อกล้วยนะครับ6 กันยายนครับ2567นะครับ เอาครับเข้ามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อน เลขวิ่งงวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่6คลิปแรกนะครับแอดวิไลกะบ่เคย ลงหวยลาวพัฒนาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับถือว่าเป็นคลิปแรก คลิปประเดิม คลิปโชคคลิปหมันนะครับ แนวทางลาวพัฒนา ของพ่อกล้วยนะครับงวดนี้พ่อกล้วยวิ่งมานะครับ4 กับ 5นะครับงวดประจำวันที่6คือมืออื่นนะครับ4 กับ 5ครับวิ่ง4 กับ 5เอามาเบิ่งเลขวิ่งกัน เลขวิ่งก็คือเลขติดนั่นแหละครับ FC เลขวินก็คือเลขติดนะครับ เลขวินนะครับพ่อกล้วยได้มานะครับ0 2 4 8 0 2 4 8นะครับ0248คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี จับคู่นะครับ พ่อกล้วยจับคู่มาให้นะครับก็คือ พ่อกล้วยก็จับออกมาจากเลขวินนี่นะครับ02ครับ02 04 84 82ครับ มีแค่นี้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ มี02 04 84 82ครับ มี4ชุดFC นะครับจะ รู้ว่า แนวทางกับเป็นบนล่างครับแต่ว่าพ่อกล้วยบอกว่า แบบนี้ครับ FC เน้น ให้เน้นบนนะครับ เน้นบน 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 กัน เน้นบนกันล่างนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ เน้นบนกันล่าง ก็สรุปง่ายๆก็คือให้หนักบนนะครับ ล่างเบาๆ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าพ่อกล้วยก็บอกมาแบบนี้นะครับ คือ ให้หนักบน 70% ล่างก็สิประมาณ 30% นะครับ แนวทาง คุณพ่อคุณแม่เบิ่งใจคลิปให้ดีนะครับ เป็นลาวพัฒนานะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรก คลิปแรกนะครับ ที่แอดวิไลทำคลิปแนวทางมานะครับ เกือบ 2 ปี เป็นคลิปแรกครั้งแรกที่แอดวิไลลงลาวพัฒนานะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ติดตามกัน วิ่ง 4 กับ 5 นะครับ เลขวินครับ 0 2 4 8 พ่อกล้วยจับคู่ออกมาครับ ก็คือ 02 04 84 82 พ่อกล้วยบอกว่าให้เน้นบน กันล่างเบาๆ มื้ออื่นนะครับ แนวทางลาวพัฒนาจะประกาศผล คุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอพิจารณา ฝากแชร์ออกไปนะครับ ข้ามโขงไปเอาเงินกีบกันนะครับ มื้ออื่น 6 กันยายน 2567 แนวทาง เอามาฝากมาตอนกัน เดี๋ยวจังใดคือแอดวิไลบอกนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีผู้ต้องการกะ เดี๋ยวแอดวิไลกะจะพยายามเสาะหามาฝากสำหรับลาวพัฒนานะครับ คลิปนี้นะครับแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ มักชอบฝากแชร์ออกไปเด้อครับ ฝากแชร์ออกไป ลาวคักๆ ลาวอีหลี ลาวออหลอ ลาวพัฒนา มื้ออื่นรู้ผลกันแน่นอน อยู่ดีมีแฮงครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ